อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามาติดตาม รับชมแล้วก็รับฟัง YouTube ช่องอาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้วันที่ สิบหก วันจันทร์ที่ สิบหก นะครับ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ วันนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนากันนะครับ แล้วก็ออมสินก็ออกวันนี้แล้วนะครับ ออมสินอาจารย์โพสต์ใน ในแถบชุมชนนะครับ ว่าจะไลฟ์สดก็ไม่ได้ไลฟ์นะฮะ ต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ก็เข้าไปดูที่ แถบชุมชนก็แล้วกันนะครับ ได้โพสต์ไว้ให้แล้วนะฮะ ออมสินมันออกวันนี้นะครับ ตอนแรกอาจารย์นึกว่าออกวันที่ สิบเจ็ด พร้อมรัฐบาล <laughs> ที่ไหนได้ออกวันที่ สิบหก นะครับ ก็เลย จัดทำคลิปไม่ทันนะฮะ อ่ะ มาดูแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ ใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่ม ใครมี Facebook ก็แชร์ลง Facebook นะครับ ส่วนใครจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ เพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินไปนะครับ ว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์หมีพาเฮงนะฮะ หรือ จะไลน์นี้มาก็ได้นะครับ เข้ากลุ่มฟรีนะครับ ไอ้นี่คือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ สองศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสามห้าสอง นะฮะ ไม่มีแอดนำหน้านะครับ ไม่มีแอดนำหน้านะครับ ไลน์นี้มาเลยนะครับ บอกว่าขอเข้ากลุ่ม วี พี อาจารย์หมีพาเฮงนะฮะ อ่ะ มาดูแนวทาง ลาวพัฒนาวันนี้กันเลยนะครับ วันนี้นะครับ แนวทางลาวพัฒนาวิ่งรูดตัวนี้นะครับ วิ่งรูดเจ็ดวิ่งรูดเก้านะครับ วิ่งรูดเจ็ดวิ่งรูดเก้านะฮะ ตัวเจาะนะครับ เจาะสองตัวตัวแรกนะครับ เจ็ดศูนย์นะฮะ ตัวที่สองครับ เจ็ดหนึ่ง ตัวที่สามครับ เจ็ดเก้านะฮะ ใครจะเข้ากลุ่ม วี พี นะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปเพิ่มเป็นเพื่อนแล้วแจ้งน้องแอดมินนะครับ ว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์หมีพาเฮงนะฮะ หรือจะ ไลน์นี้มาก็ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ สองศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสามห้าสอง นะครับ อ่ะ มาดูตัวต่อไปครับ เก้าศูนย์นะฮะ เก้าศูนย์ ตัวต่อไปครับ เก้าหนึ่ง นะฮะ และตัวสุดท้ายนะครับ ทุกคนชอบไหมครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง แปดเก้า นะครับ ตัวกันนะฮะ ตัวกันวันนี้นะครับกัน กันเจ็ดแปด กันแปดศูนย์ กันแปดหนึ่ง แล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับกันไว้สี่หางนี้นะครับ แล้วก็มาดูตัวเน้นแล้วค่อยไปดู ชุดสามตัวนะครับตัวเน้นตัวแรกนะครับ เน้นเจ็ดเก้าครับวันนี้นะฮะลาวพัฒนาเน้นเจ็ดเก้าตัวที่สอง เน้นเก้าหนึ่งนะครับ เน้นเจ็ดเก้ากับเน้นเก้าหนึ่งนะฮะ ต่อไป ชุดสามตัวนะครับเน้นให้สองหางนะฮะ ตัวแรกครับ ศูนย์เจ็ดเก้า นะฮะ ศูนย์เจ็ดเก้านะครับ ตัวต่อไปครับ แปดเก้าหนึ่งนะฮะชอบไหมทุกคนนะครับใครชอบก็ แคปหน้าจอนะครับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะครับอ่ะให้โอกาสแคปเด้อ ให้เวลาแคปนะครับ ก็ขอโอ้ขออภัยฮะ มือไปโดนกล้องเลื่อนเลยเอ้า ขออภัยครับ เอฟ ซี ทุกคนอ้าวแคปครับแคป ตรงไหมคงตรงเนาะอ่ะ แคปหน้าจอครับลาวพัฒนาวันนี้นะฮะ อ่าโอเคนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอให้มาขอให้แตกครับวันนี้นะฮะวิ่งรูดเจ็ดวิ่งรูดเก้านะครับสองตัวเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง แปดเก้านะครับ ตัวกันกันเจ็ดแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งนะครับชุดสามตัวครับศูนย์ เจ็ดเก้า แปดเก้าหนึ่งนะฮะตัวเน้นก็คือเน้นเจ็ดเก้ากับเก้าหนึ่งนะฮะโอเคนะครับทุกคนคงแคปกันแล้วเนาะ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็ ลุ้นขอให้แตกก็แล้วกันเนาะ เอฟ ซี ทุกคนนะครับใครจะเข้ากลุ่มนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปนะฮะเพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินนะครับว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี จานหมีพาเฮงนะครับหรือ ไอ ดี ไลน์นี้มานะครับสองศูนย์ศูนย์สาม หนึ่งสามห้าสองนะฮะแจ้งบอกว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์หมีพาเฮงนะครับอ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีครับไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองมันหมันมันมันปังปังกันทุกคนครับ